สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลาดหุ้นไทยไม่ไปไหนทำไงดี อี พี เจ็ด ครับ ใน อี พี นี้ครับก็เป็น อี พี ที่ต่อเนื่องจากสองอาทิตย์ที่แล้วที่เราคุยกันนะครับ ก็คือจริงๆหก อี พี แรกเนี่ยเราคุยกันว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับมันไม่ไปไหนมาเป็นปีแล้วเนาะนะครับแล้วเราก็เลยคุยกันว่าจริงๆมันมีทางเลือกหลายทางในการที่เราจะสามารถทำกำไรนะครับนอกเหนือจากตลาดหุ้นไทยได้อีกนะครับเพียงแต่ว่าเราคุยกันในตอนนั้นเนี่ยว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับอาจจะไม่สะดวกที่จะแบบไปนะครับเรียนรู้เอ่อสินตัวโปรแกรมนะครับที่จะใช้เทรดสินค้าอื่นๆที่อยู่นะครับนอกเหนือจากตลาดหุ้นไทยอ่ะอย่างเช่นแบบสมมติใครจะไปเทรดทองเทรดบิตคอยน์เทรดน้ำมันเทรด forex ค่าเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีต้องไปเรียนรู้โปรแกรมใหม่เขาก็อาจจะไม่ถนัดนะครับหลายคนก็เลยนะครับแบบเออเอาอะไรที่แบบมันยังอยู่ในสตรีมมิ่งอยู่นะครับซึ่งบางคนก็ไปเทรดนะครับไปเทรดทองที่เป็นนะครับตัว Gold Future นะครับบาง Gold ออนไลน์อะไรเงี้ยนะครับบางคนไปเทรดตัวนะครับเอ่อ ดี อาร์ นะครับทีนี้บางคนก็เทรด DW ของตัวฮั่งเส็งนะครับซึ่งเราคุยกันแล้วว่าตัวฮั่งเส็งเนี่ยนะครับมันมี character ที่ไม่เหมือนตลาดหุ้นไทยหรือเซ็ตไทยอยู่นะครับก็คือเซ็ตไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะลงมาเป็นปีแต่เวลาลงเนี่ยมันไม่ได้ลงเป็นเทรนด์แรงๆแบบให้เราเทรดง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเทรด DW อะครับถ้ามันขึ้นแรงๆหรือลงแรงๆเราสามารถเทรด DW ได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันตะต้อนยอนคือเวลาลงลงย้อยๆลงนิดเดียวแล้วก็ดีดลงนิดเดียวแล้วก็ดีดเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเทรด DW ไม่คุ้มเพราะว่านะครับมันเสีย time decay นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดดูอ่ะผมเปิดให้ดูดีกว่านะครับคืออย่างสมมุติว่าเราดู เอ่อเอาเซตไทยก่อนแล้วกันนะครับเซตไทยเนี่ย นี่ time frame day นะ นะครับเอาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ต้นปีเนี่ยครับที่มันลงมาจนถึงตอนนี้นะครับก็คือปีกว่าเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจริงๆอ่ะลงแรงๆแบบไม่เอาเดาจาก bottom เอ่อจาก high เนาะเอาจากสมมติมันเริ่มเสียทรงเนี่ยนะก็คือบริเวณครับที่มันเริ่มเสียทรงลงมาเนี่ยแต่ก็คือจากกุมภานะครับเนี่ยตั้งช่วงนี้ประมาณกุมภาสองพันยี่สิบสาม ลงมาถึงประมาณมีนา ก็คือเดือนหนึ่งที่ลงมาแบบเต็มๆให้เราได้กินง่ายๆนะครับแล้วไหนก็เริ่มเป็น sideway down นะครับเด้งลงเด้งลงเด้งลงนะครับหรืออย่างอันเนี้ยก็คือจะมีตั้งแต่ช่วงกันยา สองพันยี่สิบสาม จนถึงตุลา สองพันยี่สิบสาม ก็คือประมาณเดือนหนึ่งที่มันสามารถเทรดได้กินเต็มคำในขาลงส่วนขา rebound เนี่ยก็ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันหาจุดเข้าลำบากคือถ้ามองอย่างเงี้ยมันก็แบบมีจุดให้เราเข้าแบบคือมองจาก bottom ขึ้นมาก็แบบเฮ้ยมันยังเล่นได้คือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเวลาขึ้นลงนะครับที่มันเป็นเทรนด์แรงๆมันมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูตัวฮั่งเส็งนะครับ อย่างเนี้ยผมเปิดตัวฮั่งเส็ง Index Future ให้ดูเนี่ยนะครับย้อนกลับไปที่ time frame day เหมือนกันนะครับเวลาลงมันลงอย่างนี้เลย นะครับก็คือมันมีดีดแต่ว่ามันจะไม่ได้ดีดแรงก็คือนะครับมันลงเป็นลงเป็นเทรนด์อะนะครับลงให้มันเห็นเห็นไปเลยว่านี่คือลงนะครับแล้วเวลาขึ้นนะครับเนี่ยมันเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นจริงจังให้เราเห็นว่านี่มันคือขึ้นนะครับทีนี้ ล่าสุดที่เราคุยกันนะครับก็คือเมื่อประมาณ เดือนที่แล้วนะครับเราคุยกันว่าเนี่ยจริงๆคือปลายเดือนเมษายนนะครับตัวฮั่งเส็งอ่ะนะครับมันเบรก เอ่อตัว invert head and shoulder ขึ้นมานะครับ แล้วหลังนั้นก็โหเนี่ยเวลามันขึ้นมันขึ้นอย่างนี้เลย นะครับ ก็คือขึ้นตั้งแต่เอ่อยี่สิบห้าเมษายนนะครับ ยี่สิบห้าเมษายนขึ้นยาวมาจนถึงนู่นนะครับยี่สิบพฤษภา แปลว่าอะไรเกือบเดือนนะครับขึ้นติดๆๆเดือนหนึ่งนะครับแทบไม่ย่อเลยก็คือเนี่ยกินได้เต็มๆเลยนะครับแล้วนี่คือเริ่มย่อลงมานะครับซึ่งการย่อลงมาตรงนี้นะครับเราก็คุยกันเมื่อสองที่แล้วนั่นเองนะครับเราคุยกันว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่มันจะย่อถึงตรงไหนได้บ้างนะครับซึ่งตรงนั้นเราก็คุยกันถึงแนวสำคัญที่มันมีโอกาสย่อก็คือแนวนี้กับแนวนี้ นะครับทีนี้ก็เลยมีคนถามผมว่าเฮ้ยจันเปาแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะรับตรงไหนนะครับก็ถ้าเอาเทคนิคส่วนตัวผมนะก็คือว่าเวลามันลงมาเนี่ยนะครับถ้าผมอยากจะรู้ว่าไม่เราจะควรรับตรงไหนดีก็คือให้รอให้มันกราฟมันบอกเราก่อนนะครับเช่นสมมติมันลงมาตรงนี้นะครับเรามองว่าเฮ้ยแถวๆนี้มันใกล้แนวรับละ นะครับมันใกล้แนวรับละเอาเป็นว่าถ้าพรุ่งนี้มันไม่หลุดแนวเราก็จะหาจังหวะในการเข้าซื้อก็ได้นะครับปรากฏว่า วันรุ่งขึ้นครับเปิดตัวนี้แป๊บเดียวหลุดเลย อย่างเงี้ยก็คือ ไม่ไม่สวยเราก็จะยังไม่ได้เข้าหรือถ้าเกิดจะเอาแบบละเอียดกว่านั้นก็คือโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับเวลามันลงมาอย่างเงี้ย ผมมักจะมองว่ามันใกล้แค่ไหนนะครับก็คือตรงนี้มันคือแนวหนึ่งแปด อ่า หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยนะครับตีทุ่นๆไปส่วนที่มันลงมาเนี่ยนะครับมันลงมาถึงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับห่างกันอยู่ประมาณร้อยจุดนะครับแต่ว่า ผมก็จะมองว่าร้อยจุดเนี่ยคือ มันจะเรียกว่าพออนุโลมได้ก็ได้แต่ว่าผมว่ามันยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอมาถึงตรงนี้นะครับก็คือถ้ามองว่าตรงนี้มันยังไม่ใกล้ยังไม่ซื้อ มันลงมาอีกมันมีอีกแนวที่เราคุยกันก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับแต่แถวนี้นะซึ่ง พอวันถัดมาครับ ปึ้ง มันลงมาเนี่ยเกือบถึงแล้ว นะครับก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย คือที่เรามองแนวไว้ใช่ไหมในขณะที่มันลงมาเนี่ยก็คือมันลงมาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ ต่างกันอยู่นิดเดียว นะครับไม่ถึงร้อยแล้วแปลว่าอันเนี้ยผมถือว่าอย่างเงี้ยคือถึงแนวรับแล้วดังนั้นถ้าเกิดวันพรุ่งนี้มันเปิดมาแล้วไม่หลุดเราสามารถที่จะวางแผนซื้อได้ เนี่ยเนี่ยเปิดมาแล้วไม่หลุดเนี่ยสามารถวางแผนซื้อได้นะครับซึ่งเวลาเราเข้าไปซื้อนะครับตัว DW เนี่ยเราก็ต้องมาวางกลยุทธ์ก่อนว่าเฮ้ยไอกรณีแบบเนี้ยนะครับเราจะเทรดแบบไหนนะครับก็คือเราจะเทรดในกรณีที่ว่าเฮ้ยฉันจะเทรดนะครับในลักษณะที่ว่าการเทรดเนี่ยเป็นการเทรดแบบ เหมือนกับว่าเป็นการเทรดสั้นหรือเป็นการเทรดยาวนะครับถ้าเป็นการเทรดสั้นนะครับบางคนแบบเก็งกำไรสั้นๆเราก็จะเข้าไปใน time frame เล็ก นะครับก็คือเข้าไป time frame เล็กอย่างนี้คือ time frame หกสิบนะครับเวลามันดีขึ้นมาอย่างเงี้ยจากจากเมื่อกี้เราคุยกันพอมันดีขึ้นมาอย่างเงี้ยครับถึงแนวต้านแล้วก็แบ่งขายเลย อันนี้การเทรดสั้นแต่ถ้าเกิดเป็นการเทรดยาวนะครับขึ้นแบบกินรอบหน่อยก็อาจจะแบบเออลุ้นใน time frame day ว่าเฮ้ยมันย่อมาอย่างเงี้ยไม่เสียทรงเขาอาจจะ ขึ้นไป new high ได้นะครับหรือเขาอาจจะนะครับเอ่อขึ้นมาอย่างน้อยๆก็คือขึ้นมาจนแบบ sto ขึ้นมา overbought แล้วแบบขึ้นมาพอสมควรอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดมันเริ่มเกิดสัญญาณอ่อนแอเราค่อยขายนะครับไอการเล่นเทรดแบบเนี้ยนะครับเราก็จะต้องเลือก DW อีกแบบหนึ่งคือเทรดสั้นเลือก DW แบบหนึ่งเทรดเป็นรอบเลือกอีกแบบหนึ่งหรือถ้าเกิดจะถือบางคนแบบฉันกะถือลุ้นมันน่าจะ new high แหละแบบแบบกะจะกินรอบใหญ่หน่อยนะครับก็จะเป็น DW อีกประเภทหนึ่งนะครับดังนั้นนะครับวันนี้ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังก็คือนะครับตัว DW ศูนย์หก นะครับของเกียรตินาคินภัทรเนี่ยณปัจจุบันนะครับถ้าเราเข้าไปในนะครับหน้าเพจเขาครับนี่ เข้าที่หน้าเพจเขานะครับก็คือเราจะเห็นเลยว่าถ้าผมเลื่อนอันนี้ดูนะ มันจะมี นะครับนี่ครับ เขาแบ่งไม่ให้แล้วครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณอยากเทรด DW ฮั่งเส็งเนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิดคุณอยากเทรดไวก็คือเป็นสายไวนะครับเล่นเก็งกำไรในวันเทรดสั้นๆเหมือนที่เมื่อกี้ผมอธิบายฟังว่าเข้าไปทำ frame เล็กเพื่อจะไปหาจุดออกเนี่ยนะครับคุณก็ใช้สเปคตรงนี้เลยเพราะว่าเขาเลือกตัวที่ sensitivity ดีๆมาให้แล้วคุณไม่ต้องไปนั่งมองเอง จัดไอ้ตัวนี้ได้แต่ถ้าเกิดแบบซิ่งคืออยากให้มันวิ่งแรงๆหน่อยคือแบบเวลาวิ่งเนี่ยนะครับเอาแบบ มันมันค่อนข้างจะนะครับรู้เรื่องก็คือใช้อัตราทดเยอะๆหน่อยนะครับก็คือตัว gearing เขาก็ใส่มาให้แล้วอันนี้คือตัว gearing สูงหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากถือแบบเอ้ยถือเป็นรอบใหญ่หน่อยหรือบางคนแบบเอ้ยจะ run ในในรอบสั้นๆนะครับ run trend เนี่ยก็คือนะครับเน้นตัวที่มัน time decay ต่ำๆหรือตัวที่หมดอายุไกลๆก็เขาก็จัดไว้ให้แล้วนะตอนนั้นผมรู้สึกว่าเออ มันมีทางเลือกที่เขาจัดไว้ให้เป็นระเบียบที่แบบทำให้เราเทรดได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการเลือกก็ใช้ตัวที่เขาจัดได้เลยนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอออยากจะมาคุยวันนี้นะครับแล้วก็เน้นย้ำประเด็นเดิมว่าตัว DW ศูนย์หก นั้นนะครับเขาไม่ได้คิด time decay วันหยุดซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่สิบเอ็ดเอ่อโทษที่สิบมิถุนายนเนี่ยนะครับตลาดฮ่องกงปิดนะถึงตลาดไทยนะครับตลาดหุ้นไทยยังไม่ปิดตลาดฮ่องกงปิดนะครับเพราะฉะนั้นตลาดฮ่องกงปิดเนี่ย DW นะครับของตัวฮั่งเส็งมันก็จะไม่ได้แบบเกิดการเคลื่อนไหวมันไม่ได้เทรดถูกไหมดังนั้นถ้าเกิดเราไปถือตัวที่แบบมันมี time decay วันหยุดเนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วมันจะมีวันหยุดเนี่ยเราก็พยายามนะครับเลือกตัวที่มันไม่โดน time decay วันหยุดเนาะซึ่งบางคนแบบเฮ้ยแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงอะว่าตัวดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยนะครับหรือฮ่องกงเนี่ยเขาปิดวันไหน search Google ได้เลยครับผมจะบอกว่าหาง่ายมากครับพิมพ์ไปเลยครับวันหยุดของตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะครับก็ดูตามนั้นเราก็จะเห็นว่าเออมันหยุดปีเดือนนึงมันหยุดไม่บ่อยครับไม่ค่อยมีใครประเทศไหนหยุดเท่าประเทศบ่อยเท่าประเทศไทยอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็แค่ mark ไว้ว่าเออมันหยุดตอนนี้ตอนนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องของ time decay ได้เปรียบนะครับแล้วก็เรื่องของเขาจัดอันนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจัดประเภทให้เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะบอกนะครับมาเน้นย้ำอีกทีนึงก็คือของศูนย์หกที่ผมเลือกเทรดเนี่ยเพราะมีข้อดีมากที่สุดอยู่เรื่องนึงก็คือนะครับเป็นค่ายที่ณปัจจุบันครับมีตารางให้ดูล่วงหน้าเจ้าเดียวในตลาดหน้าตอนนี้เลยก็คือสมมติผมเลือก DW ตัวนี้ใช่ไหมแบบเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าตาราง DW เนี่ยนะครับจะมีของวันนี้กับวันพรุ่งนี้ให้ดูนะครับซึ่ง มีคำถามมานะครับถามผมมาหลายคนเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเวลาดูดัชนีนะฮั่งเส็งเนี่ยบางค่ายมีแค่ช่องเดียวเลยนะครับแต่ศูนย์หกนี่มีสองช่องทำไมไม่มีห้าช่องเหมือนตัวนะตลาดหุ้นปกติเออคือเหมือนของหุ้นนะปกติก็คือต้องอธิบายอย่างนี้ตัว ดัชนีนะครับฮั่งเส็งเวลาเขาทำ DW เนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราด้วยนะครับดังนั้นอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะครับมันขึ้นลงอยู่ตลอดมันทำให้ตารางออกล่วงหน้านานไม่ได้เพราะถ้าออกล่วงหน้านานๆเนี่ยเกิดค่าเงินมันเปลี่ยนพอค่าเงินมันเปลี่ยนเนี่ยนะครับทำให้ตารางมันเปลี่ยนด้วยทีนี้ถ้าเกิดใครดูตารางแล้วแบบเอ้ยมันน่าจะเป็นอย่างนี้แล้วคุณก็นะครับไปคิดแบบนั้นปรากฏค่าเงินเปลี่ยนแล้วตารางมันต้องเปลี่ยนคุณอาจจะเสียหายได้ดังนั้นเขาก็จะออกแบบคือสองช่องเอ่อสองวันเนี่ยสำหรับตัวดัชนีฮั่งเส็งที่เป็น DW เนี่ยนะครับผมถือว่า คือณตอนนี้คือเยอะสุดแต่ถามว่าผมอยากให้มันเยอะกว่านี้ไหมก็อยากให้มันเยอะกว่านี้ครับแต่ว่าด้วยข้อจำกัดนะครับของตัวผลิตภัณฑ์เองก็ มีสองช่องเนี่ยผมถือว่านะครับมีดีกว่ามีช่องเดียวแน่นอนนะครับนะเพราะนั้นก็ใครที่เทรด DW นะครับตัว ฮั่งเส็งก็ลองเอาข้อดีเหล่านี้ไปลองคิดดูนะครับแล้วก็ผมแนะนำเลยนะครับว่าเทรดค่ายเนี่ยผมว่าได้เปรียบกว่านะครับกรณีที่เราไม่รู้ตารางล่วงหน้าหรือคิดแบบตัว เอ่อทำ ดี เค วันหยุดนะครับแค่นี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเราอยากได้ตัวที่มัน เขาเรียกว่าตัวดัชนีฮั่งเส็งที่ที่เขาเลือกสเปคมาให้แล้วเนี่ยผมว่าหน้าเพจเนี่ยเขาจัดมาให้เรียบร้อยผมว่าก็เป็นอะไรที่สะดวกที่สุดสำหรับคนที่คิดว่าจะเทรด DW ฮั่งเส็งนั่นเองนะครับก็ในอาทิตย์หน้านะครับ ช่วงนี้นะครับอยากให้ผมพูดถึงประเด็นไหนเพิ่มเติมนะครับยังไงถามกันมาได้นะเหมือนกับชวนมาเกาเลยคืออยากคุยอยากรู้อะไรก็พิมพ์คำถามไว้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับแล้วเจอกันวันพฤหัสหน้าครับสวัสดีครับ